อ่ะเรามาต่อตรงนี้นะครับสำหรับคลิปที่ผมจะต่อต่อไปเนี้ยก็คือผมจะต่อกับชุดรีเลย์ที่แถมมาในตัวเจ้าตัวชุดแตรเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อลิงก์เดียวกับผมเนี่ยก็ต่อตามนี้เลยได้เลยแต่ถ้าไม่ได้ซื้อจากที่เดียวกันก็ไม่เป็นไรครับผมก็ให้ดูตัวเลขบนรีเลย์เป็นหลักนะครับเมื่อมันสวมไปแล้วดูเลขเป็นหลักนะครับผมสายสีดำนี้นะครับก็จะคือสายขั้วแปดสิบเจ็ดนะครับผมสายไฟขั้วแปดสิบเจ็ดเนี่ยก็จะคือ สายไฟที่มาจากขั้วบวกของแตรนะครับผม เราก็พันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไปนะครับผมขั้วสีน้ำเงินนะครับผมก็คือขั้วสามสิบนั่นเองนะครับขั้วนี้คือขั้วบวกของแบตเตอรี่รถของเรานะครับ อ่าก็ทำสายไว้ยาวๆเลย อันนี้ผมลองต่อให้ดูเฉยๆนะครับผมเพราะว่าเผื่อบางคน จะเอาไปใส่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่แตกต่างกันไปนะครับผมขั้วสีเหลืองนะครับผมคือขั้วแปดสิบหกนะครับก็คือขั้วบวกจากแตรเรานะครับจากแตรเดิมที่เราที่เราจุกเข้าแตรเดิมเราอะครับส่วนขั้วสีแดง นี่ก็คือขั้วลบจากแตรเดิมของเรานะครับก็คือเอาง่ายๆเอาอันเนี้ยต่อเข้าไปจากสายแตรเดิมได้เลยเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ผมก็มายกตัวอย่างที่รถยนต์นะครับเราไล่กันทีละสายเลยนะครับผมขั้วเมื่อแตรหงายขึ้นนะครับ ขั้วซ้ายกับซ้ายนี่คือบวกเนาะมันก็จะลากมาเส้นนี้นะครับต่อที่สายสีดำของที่มาจากรีเลย์นะครับผม นี่ก็คือขั้วแปดสิบเจ็ดนะครับผม อันนี้คือสายบวกนะครับผม ต่อไปครับผม สายลบก็คือด้านขวาของแตรทั้งคู่นะครับก็คือคู่นี้นะครับ นี่ นะครับด้านขวาของแตรคือขั้วลบให้เอาลงกับตัวโครงรถนะครับก็คือขั้วลบหรือจะลงกับขั้วลบของแบตเตอรี่ก็ได้นะครับผมอย่าลืมนะด้านนี้คือบวก ซ้ายของแตรทั้งคู่เนี่ยมาลงที่ขั้วแปดสิบเจ็ดก็คือสายสีดำนะครับผม อ่าส่วนขวาของแตรทั้งคู่นะครับ ให้มาลงที่ตัวโครงรถหรือขั้วลบนะครับ ต่อไป ขั้วสีเหลืองนะครับผมก็คือขั้วแปดสิบหกนะครับให้มาต่อกับขั้วบวกของแตรนะครับในที่นี้จะเป็น อ่าเขียวขาวนะครับผม แล้วก็ขั้วสีแดงนะครับผมก็คือขั้วแปดสิบห้านะครับให้มาลงขั้วลบของแตรเดิมเราก็คือเขียวดำ นะครับผม แล้วก็ อ่าสายสีน้ำเงินนะครับผมก็คือขั้วสามสิบนะครับผมให้ลากมาเลยครับให้ลากสายมายาวๆเลยมาที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ นะครับผมเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงแตรกันนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างครับผมพลังแตรนะครับอันนี้บีบเบาๆบีบสั้นๆก็ค่อนข้างจะดังเพราะนะครับเหมือนเป็น อารมณ์ประมาณรถยุโรปนะครับ ก็จะดูหรูไปอีกแบบหนึ่งเนาะสำหรับมอไซค์จริงๆก็หลักการเดียวกันเลยครับ มอไซค์กับรถยนต์นะครับ ต่อไม่ยากเลยต่อเหมือนกันเลย ของมอไซค์ก็เนี่ยขั้วจากแตรเดิมนะครับ ก็ขั้วจากแตรเดิมเราดึงออกมามันจะเป็นสองเส้นอย่างนี้ใช่ไหมก็สีเหลืองเข้าขั้วบวกแปดหก ถ้ามอไซค์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นก็เหมือนกันเขียวขาวหรือไม่ก็ขาวน้ำเงินขาวเนี่ยคือขั้วบวก ส่วนขั้วสีอ่าเขียวหรือไม่ก็ดำเนี่ยจะเป็นขั้วลบ ก็ง่ายๆนะของมอไซค์ ก็ประมาณนี้เลย ที่ผมติดให้ดูคร่าวๆอย่างเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องหาที่ติดให้เหมาะสมนะครับผมแล้วสายไฟเราก็จะแอบอย่างดีเอากระดูกงูพันอย่างดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมทำให้ดูตอนเสร็จแล้วว่าผมเก็บสายไฟเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเอาแตรนี้ไปใส่ในมอเตอร์ไซค์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างกันได้เหมือนเดิมครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ